สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาให้ดู ปืนตัวใหม่นะครับผมที่ตามหัวข้อแหละครับ นี่ครับ ปืน ราง RA4 นะครับ กระโจมยาวนะครับ กระบอกแรกของโลกนะครับผม ผมก็ว่าน่าจะกระบอกแรกนะครับ เพราะว่าทรงกระโจมยาวนี่เป็น เอกลักษณ์ของค่ายเรานะครับผม เพราะว่าค่อนข้างจะทำยากครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้ราง RA4 ตัวใหม่ของช่างร้านนะครับผมทางค่ายก็มีให้นะครับ ตั้งแต่รางกลมรางเหลี่ยมรางมอนแท็กมาจนถึงรางรุ่นใหม่ RA4 นะครับนี่ลักษณะของนะครับรางนะครับ มองเห็นไหมครับร่อง ชัดไหมครับ เดี๋ยวให้มือกล้องเราแตะซูมให้นะครับ เห็นไหมครับลักษณะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับผม นะครับ เอกลักษณ์ของรางรุ่นนี้นะครับ ผมก็คือต้องใส่ลูกจากด้านบนนะครับ ผมซึ่งลูกที่ใส่ เฉพาะของรางรุ่นนี้ก็เป็นลูก 4.5 นะครับ แล้วก็ 4.2 นะครับ แต่ถ้าตามสเปคที่ลองใส่ดูแล้วลูกพอดีมากก็จะเป็น 4.5 นะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะของรางนะครับราง RA4 นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับรางบอลแท็กนะครับ ที่ต้องใส่ลูกจากด้านหน้านะครับ อันนี้ผมจะลองใส่ลูก 4.5 นะครับ อันนี้ผมอยากให้ดูนะครับ นี่จะเป็นเงี้ยงเฉพาะของเขานะครับ ดูสังเกตการเจียเงี้ยงนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ เงี้ยงจะสูงกว่า ลูกดอกทั่วไปนะครับ แล้วก็ ลักษณะของเงี้ยงเห็นไหมครับ จะบาง เดี๋ยวหยิบลูกดอกให้ผมลูกนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูมิตินะครับ ความสูงของเงี้ยงนะครับ ตัวล่างนะครับจะเป็นสำหรับใส่ราง RA4 นะครับ ตัวบนจะเป็นของทั่วไปนะครับผม นะครับ เวลาเจียเงี้ยงก็ต้องเจียโดยเฉพาะนะครับ เห็นไหมครับว่าร่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ชี้ร่องตรงนี้ครับโอ้หลุดเฟรมครับร่องตรงนี้จะต้องกว้างขึ้นหน่อยนะครับ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ผม จะต่างจากตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ
ผมหลงวัน
ครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า
มันไป
พอใส่ลูกเข้าไปนะครับ นี่อันเป็นเศษรางนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลูกให้ดู
ครับ เข้าไป
เขาต้องใส่ลูกจากด้านหน้านะครับ
ดูสนิทเลยครับ
อันนี้ลูกเฉพาะของเขานะครับ 4.5 จะพอดีนะครับ ผมที่ลูกค้าถามว่าลูกขนาดอื่นใส่ได้ไหมก็ได้นะครับ ผมแต่ว่าลูกอย่างเงี้ยมันจะดึงไม่ออกนะครับ เนี่ยจะติดเลย มันจะพอดีครับผม ลูกจะไม่สามารถกระดกขึ้นข้างบนได้นะครับ อันนี้คือเขาออกแบบมาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ มิติของ
พนักงาน
เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ
ต้อง
ที่เกี่ยวเชือกนะครับ มันจะเสมอขอบรางพอดีครับ ต้องสั่งเกียร์เป็นพิเศษนะครับ ลูกแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ลูกธรรมดานะครับ เนี่ยลูกธรรมดานี่มันจะใส่ข้างบนได้เลยนะครับ ถามว่ายิงได้ไหมได้นะครับผม แต่ว่าเนี่ยฮะ นี่ฮะ เนี่ยมันจะ เนี่ยฮะ มันต้องแต่งตรงนี้ครับถ้าจะยิงจริงๆมันต้องแต่งตรงนี้ฮะ แต่ถามว่ายิงได้ไหมได้นะครับผม ใส่ลูกตรงหน้ากล่องไกเหมือนทั่วไปนะครับลูกตั้งแต่ 4.1 4 มิลลงไปนะครับผมนะครับ สำหรับรางรุ่นนี้ถ้าตาม คำแนะนำก็คือใช้ลูกเฉพาะของเขานะครับถ้าจะเล่นรางรุ่นนี้นะครับนี่ฮะ ลูกที่ต้องใส่จากด้านหน้าลำกล้องไป ด้านหน้ารางไปนะครับ แล้วเขาก็จะ ตรงตามสเปคนะครับผมโอเคนะครับเรื่องของลูกนะครับ ที่ใช้นะครับใช้ลูกขนาด 4.5 นะครับผม อันนี้ที่ผมใส่ไปนี่จะเป็นลูก 4.2 แล้วเขาปั่นเหลือ 4.1 นะครับผม ก็เลยจะหลวมนะครับผม โอเคนะครับผม พอเราเล่นลูก 4.5 เนี่ยน้ำหนักลูกจะเยอะกว่าลูก4 มิลที่เราเคยเล่นกันนะครับเพราะฉะนั้นลูกที่สเปคที่ค่ายให้ไปจะเป็น ความยาว 35 เซนนะครับจากปกติเราใช้ 40 เซนใช่ไหมครับพอลูกที่มีขนาดโตขึ้นปุ๊บเราก็พยายามจะ ไล่ balance น้ำหนัก ของลูกให้มันใกล้เคียงกับลูก 4 มิลที่เราเล่นกัน 40 เซนนะครับผมก็ตัดความยาวให้เหลืออยู่ 35 เซนนะครับน้ำหนักลูกก็จะใกล้เคียงกันครับไม่หนักมากครับ พอลูกไม่หนักมากเวลายิงอะไรอย่างเงี้ยครับลูกมันจะไม่โค้งมากนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ผมให้ดูนะครับ งานตัวนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับผมเพราะว่าพายุเข้านะครับผม พายุเข้า3วันนี้ ให้ดูงานดิบก่อนนะครับจริงๆจะต้องส่งงานลูกค้าวันนี้นะครับ งานทรงนี้นี่มีลูกค้าจองมา2ท่านนะครับผม จองมา2คิว นะครับ ไกเซฟนกนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูลายชัดๆนะครับ ไล่เบาด้านปลายให้นะครับผม เจาะรูไล่เบาให้ แล้วก็เป็นปีก roller นะครับ roller 42 นะครับของค่ายเราลืมบอกไปนะครับไม้ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับประดู่ลายเสือนะครับผม นี่เดี๋ยวดูด้านนี้อีกทีนึง นะครับประดู่ลายเสือถ้าเราดูใกล้ๆนี้ ถ้าเป็นฝั่งนี้จะเห็นลายเสือนะฮะ ยังไม่ได้ทำสีนะครับยังไม่ได้เคลือบแลกครับถ้าเคลือบแล้วลายจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มด้วยนะครับ ภาพก็เลยอาจจะเห็นเป็นซีดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าแสงไม่พอนะครับผม ทรงกระโจมยาวอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูงานดิบนะครับ นี่นะครับงานดิบ นี่ครับไม้เราไม่ได้ต่อนะครับก่อนจะเหลามาเป็นพานท้ายนี่ตัดมาดิบๆนี่ก็คือเป็นยาวๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงเปิดราคาอยู่ 4,500 ครับประเภทไม้ประดู่นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นช่างไม้จริงเขาจะหาไม้ที่ ทรงยาวอย่างเงี้ยยากนะครับผม นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ราคาจะแตกต่างจากท้องตลาดนะครับแค่ตัวพันท้ายนี่ก็ การตีร่องอย่างเงี้ยครับตีร่องตีรางเงี้ยยาวๆเงี้ยตียากนะครับ แล้วก็กัดมาทรงอย่างนี้ครับ จากบิด ก็เริ่มมาแต่งเป็นทรงอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็มาอย่างนี้ครับ นะครับ พอเข้าไม้ลงปุ๊บก็จะมานี้ครับ จากอย่างนี้นะครับ ตัดดิบไล่ลงมาตีร่อง แล้วก็เก็บมิตินะครับ แล้วก็มาขัดละเอียดแล้วก็ พ่นสีนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมงานเวลาเราส่งให้ลูกค้านะครับผมเราจะแยกปีกออกนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการประกอบปีกทำยังไงครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับเราจะถอดแยกปีกอย่างนี้นะครับออกจากรางให้ครับเวลาส่งไปเราจะส่งแนบไปอย่างนี้ครับ เวลาประกอบเนี่ยครับ นะต้องเอาไอ้น้ำมันนะครับน้ำมันชโลมที่ปีกก่อนนะครับ ก่อนจะยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยัดเข้าไปในนี้ครับแล้วก็ใช้ไม้ หรืออะไรที่ไม่แข็งมากที่ไม่ใช่เหล็กครับตอกเข้าไปนะครับตอกเข้าไปแล้วก็ มันจะมีรูน็อตด้านล่างนะครับเนี่ยนะครับ3รูนะครับให้มันตรงกับรูปีกนี่ครับ นี่ครับพอมันเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตอกเข้าไปให้นะครับเพราะว่าปีกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ปีกอ่ะเวลาใส่เข้าไปในนี้ครับเรา ทำร่องตัวนี้ให้พอดีกับปีกเลยนะครับให้แน่น ให้ฟิตพอดีนะครับให้ไม่มีช่องว่างไม่ต้องโยกเลยนะครับผมเราไม่ได้เจาะเผื่อนะครับคือทำเข้าไปต่อเข้าไปนี่ให้มันฟิตเลยครับแล้วก็ย้ำน็อตอีก3ตัวนี่คือปีกนี้จะแน่นมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยพยายามหาน้ำมันชโลมก่อนนะครับ ส่วนลูก roller ก็ไม่ยากครับผมมีหลายคลิปผมทำไว้ให้ดูอยู่นะครับ สำหรับนะที่ ซื้อไปพอเอาปีกนะครับใส่ไปที่รางแล้วนะครับลูก roller ก็ใส่ปกตินี่แหละครับ ใช้ไขควง ล่วงเข้าไป นี่นะครับ เก็บน็อตก่อนนะครับ นี่ครับ สมมตินี่ใส่เข้าไปในรางแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขันเข้าไปให้สุดให้แน่นเลยนะครับเนี่ย ลูกค้าบางคน เราไม่ได้ขันไปให้แน่นนะครับ ลูกค้าต้องไปขันเองนะครับเพราะว่าเราจะถอดแยก ขันเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ครับ อัดด้านท้ายนะครับ ครับเดี๋ยวผมหยิบประแจ ครับแล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 10นะครับ ขันให้แน่นนะครับผมเนี่ยฮะ มันจะแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าเราตัดเกลียวที่ปีกกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ส่งลูกค้า ตัวนี้เป็น ไม้กระพี้นางนวลนะครับนี่ผมให้ดูลายนะครับตอนนี้ลูกค้าปิดแล้วนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในหมวดไม้หายากนะครับผมราคา 5,900 นะครับ อันนี้ผมเคยแจ้งมาแล้วว่าจะเฉพาะช่วงเราเปิดตลาดนะครับช่วงนี้ 5,900 นะครับ ครับ ให้ดูลายไม้ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม้จะเข้มสวยนะครับผม ตัวนี้จะ ใส่กับรางกลมนะครับ ปีกผมถอดออกเมื่อกี้นะครับที่น้าเห็นเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้ประกอบปีกนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปอ่ะมันจะเป็นทรงนี้นะครับนี่รางจะเป็นรางกลมไล่ปลายให้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะใส่ลูกจากด้านบนนะครับเหมือนปืนยิงปลาเหมือนหน้าไม้ยิงปลาทั่วไปครับเอาลูกใส่ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องใส่จากปลายเหมือนตัว RA4 เมื่อกี้นะครับผมตอนนี้ใส่ลูก4มิล 4.2 4.5 ก็ได้นะครับผม แต่ลูกสเปคที่เราเล่นประจำก็4มิลกับ 4.2 นะครับ ตัวนี้ ถอดปีกออกเฉยๆนะครับมีปีกอยู่นะฮะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้ราคา 5,900 ครับ ปีหน้านี้ กระซิบราคาให้ก่อนเลยนะครับว่าปีหน้านี้ราคาขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าไม้หายากนี่ค่อนข้างจะทำยากครับแล้วก็ไม้ก็สมชื่อเลยครับ ไม้ที่จะเก่าๆแห้งๆอย่างนี้นะหายากจริงๆครับราคาก็จะสูงนิดนึงครับ ปีหน้าปรับราคาแน่นอนครับถ้าใคร มีกำลังทรัพย์นะครับอยากได้ลายไม้สวยๆก็ ช่วงนี้ยังพอจับต้องได้ครับต้องรีบสะสมครับเพราะปีหน้าเราขึ้นราคาแน่นอนครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับรีวิวเบาๆนะครับผมเพราะว่าวันนี้ฝนตกครับออกหมายก็ไม่ได้ครับมรสุมเข้าน่าจะประมาณ 2-3 วันนะครับ ส่วนสำหรับน้าที่ผมค้างงานไว้นะครับอันนี้ก็เรื่องของฟ้าของฝนก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าทำสีไม่ได้ครับเพราะว่าอากาศชื้นนะครับ ทำสีแล้วมันจะเป็นฝ้านะครับเราต้องรอให้อากาศเปิดนะครับ อันนี้ก็โทรแจ้งลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับผม โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปของต้อมฟิชออนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ